เป็นยังไงบ้างครับผมไม่เจอกันสักพักนึงเลยวันนี้นะครับผมก็กลับมากับจอย Pad อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมที่บอกได้เลยนะครับว่าเป็นที่พูดถึงกันมากๆ และนั่นก็คือจอย iine ครับผมจอย iine นะครับถือว่าเป็นจอย Pad ที่บอกได้เลยว่าเป็นจอยที่คุ้มค่าสุดๆ มีฟังก์ชันครบสุดๆ แล้วจอยนี้มีดียังไง เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมเลยนะครับ ผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ iine นะครับ iine นะครับเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินกันนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครเห็นจอยตัวนี้จะต้องนึกถึงนั่นก็คือจอยแมวนั่นเองนะครับมีสีชมพูสีฟ้าสีดำแล้วแต่ว่าใครจะไปหาสีไหนมากันได้นะครับผมซึ่งเป็นอีกจอยหนึ่งเลยนะครับที่คุ้มค่ามากๆฟังก์ชันครบสุดๆแต่วันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาพูดถึงจอยแมวนะครับผมแต่จะมาพูดถึงจอย iine นะครับซึ่งเป็นจอย Pad ของ Nintendo Switch นั่นเองนะครับผมใครที่มีปัญหาเรื่อง Joy-Con เริ่มใกล้เสีย Joy-Con มีปัญหาผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่เพื่อนๆรับรองว่าต้องสนใจ เอามากๆแน่ๆเลยนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมตัวกล่องนะครับจะโชว์ตัวจอยอย่างชัดเจนเลยว่าเป็นยังไงสีขาวตัดกับแดงได้อย่างลงตัวมีโลโก้ iine ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะว่ามันอ่านว่ายังไง <laughs> ด้านหลังนะครับก็จะบอกสเปคคร่าวๆของตัวจอยนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องสนใจแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักจอยตัวนี้นั่นเองนะครับผม เมื่อแกะกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับตัวจอยที่มีโฟมกลมๆดันตัวจอยไว้ไม่ให้ไปกระแทกกับกล่องถือว่าดีมากๆเลยนะครับภายในกล่องก็จะมีตัวจอยมาหนึ่งคู่ มีคู่มือที่ทุกคนชอบอ่านกันเป็นประจำแล้วก็มีหลายภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับถือว่าละเอียดเลยล่ะ และก็มีสาย USB Type C มาให้อีก1เส้น เรามากันที่ตัวจอยเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูสเปคทั้งหมดของมันนะครับเราก็จะมาดูกันก่อนว่าเมื่อมันเทียบสเปคกับแบรนด์อื่นแล้วมันจะเป็นยังไงเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่เล่นสาย handheld นะครับนั่นก็คือน้ำหนักนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น iine ที่เรากำลังรีวิว Hori อันนี้เป็น Hori Pad นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นเลยล่ะตัวนี้ดังมากๆแล้วก็น้ำหนักเบาและที่สำคัญนะลายสวยมากโดบนะครับผมตัวนี้ก็จะยิ่งใหญ่นะครับผมแต่ก็มีข้อดีของเขาก็คือ ถ้าเสียบเครื่องเข้าไปแล้วเครื่องจะไม่มีการหลุดออกและก็ไม่มีการบิดหักเพราะว่าเขามีฐานรองมาด้วยแต่ตัวนี้ก็จะหนักกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับผมตัวจอย iine นะครับถือว่ามีน้ำหนักไม่หนักมากนะครับจอยเปล่าๆรวมกัน2ข้างอยู่ที่166 กรัม จอยรวมเครื่องอยู่ที่481 กรัมถือว่าน้ำหนักไม่เยอะเลยไม่ถึง500 กรัมด้วยซ้ำมาดูที่ยี่ห้ออื่นกันบ้างนะครับผมโดบเปล่าๆนะจะอยู่ที่266 กรัมเลยทีเดียว รวมตัวเครื่องก็หนักที่ 581 กรัม Hori เปล่าๆ2ข้างรวมกันอยู่ที่ 153 กรัม รวมตัวเครื่องด้วยแล้วหนักที่ 469 กรัมสำหรับเรื่องหนักเรื่องเบานะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แล้วแต่คนนะ บางคนอยากได้แบบว่าน้ำหนักแบบหนักไปเลย ก็จะไปแบบเน้นว่าฉันชอบโดบอะฉันว่ามันหนักแล้วก็ กำลังพอดีเลยไม่ได้หนักมากนะ จริงๆมันก็แค่ 500 กรัมเท่านั้น ส่วนอีก 2 ตัวก็เขาก็จะเน้นเบามาเลย เพราะว่ามันแยก 2 ข้างนะครับ จะไม่มีแผ่นรองด้านหลังนั่นเอง โอเคครับ เราก็ไม่ไปหายี่ห้ออื่นแล้ว เราก็จะกลับมากันที่ iine ของเรานะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง ฟังก์ชันสเปคจะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกี้ให้ลอง test น้ำหนักเพราะว่าที่เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจกันได้นะว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดี เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ตัวจอยนะครับ ถือว่าจับถือได้ดีเอามากๆเลย ให้ความรู้สึกเหมือนจอยโปรแบบแยกร่างได้ยังไงอย่างนั้นเลย อันนี้ต้องสัมผัสเองจริงๆนะครับ ถึงจะรู้ ตัวจอยมีมาให้2ข้างนะครับ ข้างบวกและลบเหมือนจอยคอนเลยทีเดียว ผิวสัมผัสด้านหน้าก็จะให้ความรู้สึกด้านๆนะครับ ถ้ามือมันมากๆ ก็อาจจะมีรอยนิ้วมือติดได้ครับ แต่เช็ดออกได้ไม่ยากเลย ตรงจอยนะครับจะมีโลโก้ iine เล็กๆ สกรีนอยู่นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีอนาล็อก ซึ่งมีวงแหวนเปลี่ยนสีได้ถึง 8 สีเลยทีเดียว เปลี่ยนจังหวะไฟได้ รีไฟได้ ปิดไฟได้ แม้มันจะแจ่มเกินไปแล้วเนี่ยแต่ตัวไฟเนี่ยสองข้างปรับได้ตามชอบเลยนะครับ อยากได้ข้างไหนสีอะไร ตัวจอยก็จะมีปุ่ม Capture ปุ่มลบ และก็ D-pad ซึ่ง D-pad นะครับก็ไม่ได้นุ่มมากนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าต้องกดแรงขึ้นมานิดนึง ให้ความรู้สึกเหมือนจอยสมัยก่อนหน่อยๆครับผม ด้านบนก็จะมี L Z L ฝั่งด้านขวาก็จะมีปุ่ม A B X Y ปุ่มบวกและปุ่ม Home ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม R Z R ด้านล่างจอยทั้งสองนะครับ ก็จะมีรูชาร์จจอยช่อง Type C ซึ่งเราสามารถชาร์จผ่านเครื่องเลย หรือจะเสียบชาร์จเอาก็ได้เหมือนกันนะครับผม ด้านหลังนะครับเขาจะทำผิวแบบรังผึ้งมา ถือแล้วไม่ลื่นออกจากมือ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนอีกด้วย แล้วก็ด้านหลังทั้งสองด้านนะครับ จะมีปุ่มข้างละอีก 4 ปุ่ม ซึ่งเยอะกว่าจอยปกติด้วย มีปุ่มปลดล็อกออกจากเครื่องนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม M ปุ่ม T และปุ่ม 3L ทั้งสองข้างนะครับมีเหมือนกันเลย ปุ่ม MT 3L นั้นเป็นปุ่มฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วยให้เล่นเกมต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยปุ่ม M นะครับ เขาจะเรียกว่าปุ่ม Mapping Control จะช่วยให้เราตั้งค่าปุ่มต่างๆ ให้ย้ายไปใช้กับปุ่ม 3L 3R ได้นั่นเอง ส่วนปุ่ม T นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Turbo นั่นเอง ซึ่งปุ่มนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆ ไม่ต้องรวมปุ่มย้ำๆ ไม่ให้ปุ่มมันไปไว เช่นเวลาเล่นมอนฮันนะครับผมเราต้องยิงปืนกดรัวๆ พอเปลี่ยนมาใช้โหมดเทอร์โบเราก็กดค้างได้เลย ไม่ต้องมารัวปุ่มให้พังแล้ว ตัวจอยไอนี้นะครับก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงปุ่ม Home นั่นเอง และนั่นก็คือปุ่ม Wake Up นะครับผมพอเรากดปุ๊บไฟจะติด แล้วมันก็จะเข้าสู่หน้าจอนั่นเองรัวไปเลย เราจะเข้าหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดเกมเล่นได้เลย แต่ว่าเอ๊ะเราจะเอาปุ่ม Home แบบนี้มาทำไมล่ะ จริงๆถ้าเพื่อนๆอ่ะใส่ handheld แบบนี้ปุ่มนี้จะไม่จำเป็นเลยแต่ว่า iine นะครับสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ดึงออกมาเล่นนะครับผม นี่แบบ Joy-Con ได้เลยทีเดียวครับผมตัวจอยนะครับสามารถถอดออกมาเล่นได้แบบ wireless ได้เหมือน Joy-Con เลยซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยู่ๆอยากต่อขึ้นทีวีนะครับก็แค่เสียบเครื่องถอดจอยออกมาเล่นเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราถือเล่นเองสองข้างมันก็จะรู้สึกหลงเหลงหลงเหลงอะนะ ผมก็เลยไปหาทางออกมาก็ไปเจอกับ Bat Grip ของ SparkFox นั่นเองนะครับซึ่งตัว grip เขาก็จะแยกร่างได้แล้วผมก็มาต่อเข้ากับตัวจอยเพิ่มแบตให้ใช้ได้นานมากอีกด้วย แบบนี้ก็ถือว่าแจมๆไปเลยเพราะว่าแบตเตอรี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับผมหรือใครจะโม grip ที่มาจากในกล่อง Nintendo ก็สามารถทำกันได้นะครับก็ลองดูแต่ว่าผมขอผ่านดีกว่าไม่เอาตัวจอยนะครับมี gyroscope นะครับผมหมดปัญหาจอยไม่มี gyro แบบรุ่นพี่อย่างโฮลีนั่นเองนะครับผมตัวนี้ใครสายปืนก็คงชอบมากแน่ๆเลยล่ะแถมมีระบบสั่นใส่มาด้วยแหมครบเลย ทำให้รุ่นพี่เขาอายไหมเนี่ยแบบนี้ตัวจอยนะครับใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงในการใช้งานของเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเสียบแบต grip ก็น่าจะยืดออกไปได้เป็น 8-10 ชั่วโมงเลยทีเดียวเวลาชาร์จนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงถือว่าไม่นานเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับจอย iine รุ่นสุดคุ้มสุดๆตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้ออะไรก็ลองดูรีวิวกันดีๆก่อนนะครับผมเพราะว่าแต่ละตัวก็ทุกคนก็จะชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบเบาก็เบาไปเลยชอบหนักก็หนักไปเลยชอบฟังก์ชันครบฉันไม่จำเป็นต้องสั่นฉันไม่จำเป็นต้องมี gyro แต่ฉันขอไล่เบาไว้ก่อนอันนั้นรุ่นพี่โฮลี่เขากินขาดไปเลยครับผมส่วนตัวนี้ก็เน้นฟังก์ชันครบนะครับไม่ได้หนักเท่าโดบแต่ว่าอย่างว่าใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับตัวสินค้าทั้งหมดเลยไว้ใต้คลิปนะครับผมยังไงเพื่อนๆลองกดดูกันก่อนได้นะครับว่าใครชอบตัวไหนอยากได้อะไรก็ลองไปกดซื้อกดดูกันก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเทคนิคนะครับการใช้งานปุ่มต่างๆของ จอย iine มาให้อีกด้วยยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ